เราหั่นเลยนะครับลุ้นมากหั่นครึ่งเลย ปึ๊บ คน ดูดิ ลาวาไหลเยิ้มเอ้ย เย้ perfect อ่ะโคตรดีใจอ่ะ เห็นไหมครับ ไม่ทะลุ ฮัลโหลสวัสดีกลับมาเจอคลิปผมอีกแล้วนะครับคลิปนี้มาทำขนมกันอีกแล้วแหละอยู่ที่บ้านคลิปนี้จะทำเค้กช็อกโกแลตลาวาครับทำง่ายๆด้วยวัสดุที่มีขายอยู่ในร้านสะดวกซื้อนี่ จริงๆขั้นแรกเราต้องมีนมช็อกโกแลตนะนมจืดก็ได้นมช็อกโกแลตแต่ยกเลือกเป็นพิสตาชิโอเป็นช็อกโกแลตนะมาให้เข้มข้นหน่อย ไข่ไก่ครับ1ฟอง ดูเนื้อเค้กด้วยโอริโอครับทำง่ายๆเลือกเป็นโอริโอช็อกโกแลตนะ แล้วก็ช็อกโกแลตบาร์ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่หาซื้อยกซื้อเป็นไมโลกับอัลฟี่มา เริ่มทำกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเราเริ่มมาทำนี่กันเลย ตัวช็อกโกแลตลาวา นี่ครับ ใช้ช็อกโกแลตบาร์2ชิ้นนะ หักใส่ถ้วยเลยครับ ลืมบอกเลยรอบนี้เราไม่ใช้เตาอบนะครับเราจะใช้หม้อทอดลมร้อน หรือเขาเรียกว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนี่แหละ หักช็อกโกแลตบาร์เลยครับ เห็นไหมเนี่ย หักช็อกโกแลตบาร์ลงไปเลย จากที่เคยกินนะหยกว่าไมโลจะหวานกว่าตัวแอลฟี่นิดนึง พอแล้ว2ชิ้นครับ ที่เลือกแอลฟี่เพราะมันมีถั่วแหละ จะได้ไม่ต้องบดถั่วเลยใส่เข้าไปเอง แล้วก็เติมนมเข้าไปครับนิดนึง แนะนำนะ เวลาใส่นมเนี้ยครับให้ใส่นิดเดียว แค่ก้นๆน่ะเพราะเดี๋ยวมันจะเหลวเกินไป นี่เดี๋ยวใส่แค่ก้นๆนิดเดียวเองเห็นปะนิดเดียวแล้วก็อบในไมโครเวฟครับไฟกลาง ใช้เวลาน้อยๆเลยประมาณ30 วิ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาทำตัวเนื้อครีมกัน เราต้องนี่ก่อนนะครับ แยก ช็อกโกแลตกับ ตัวไส้กับตัวแป้งออกมาเดี๋ยวใส่รวมกัน เราเลือกใช้ทั้งหมด3ห่อ9ชิ้นนะครับ ถ้าเกิดหาโอริโอไม่ได้อะใช้เป็นครีมโอหรืออะไรก็ได้นะที่ลักษณะคล้ายๆกันนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปบดในถุงซิปล็อกแต่ถ้าสำหรับใครที่บ้านมีเขาเรียกอะไรนะ เครื่องปั่นนะไม่ต้องแกะ ตอนนี้เราแกะออกหมดแล้วนะครับนี่ เอาครีมกับตัวแป้งออกจากกัน เรียบร้อยขั้นต่อไปเราก็ บดเลย ใครไม่มีถุงทิปนะครับก็ใช้ถุงอะไรก็ได้ที่เราสะดวก แต่ก็ใช้ถุงทิปเพราะมันไม่เลอะเทอะ แล้วเราก็บด นี่เราใช้อะไรก็ได้นะกลมๆแข็งๆเนี้ย ค่อยๆบดให้มันแบบให้มันเป็นผงเลยอะครับ แต่เราต้องเอาไอ้นี่ออกนิดนึงเขาเรียกอะไรนะ เอา อากาศ นี่แหละครับ บดให้แตก ละเอียดมากที่สุดเพราะว่า ตอนที่เราผสมกับนมหรือตอนทำตัวเนื้อแป้งอะครับ มันจะได้นี่ บดง่ายๆเข้ากันเร็วๆไม่ต้องถึงขั้นละเอียดเป็นผงนะเพราะถ้าเกิดอยากให้ละเอียดเป็นผงอันเนื้อละเอียดละเอียดอะแนะนำให้ใช้เป็นเครื่องปั่น จะดีกว่า ประมาณนี้เอง นี่นะเห็นปะ เป็นผงๆแต่เนี่ยที่ต้องเอาครีมออกเพราะว่าเห็นปะขนาดเหลือครีมนิดเดียวมันยังเลอะเลย ขั้นต่อไปก็เอามาเท ใส่โถผสมเหมือนเดิมครับ ใครเป็นคนโทรมา นี่เลย นี่ครับเห็นปะ มันจะเป็นผงๆอย่างนี้เลยเอาใส่ไว้แล้วเดี๋ยวเราพักแป้งทิ้งไว้ก่อนนะครับ เต็มหมดเลยวันนี้ แล้วก็ตัวครีมด้วยพักทิ้งไว้ก่อน มาดูนี่ดีกว่าครับตัวช็อกโกแลตที่เราอุ่นไว้เมื่อกี้ นี่ประมาณ30วิละลายดีมาก เห็นไหมครับละลายประมาณนี้เดี๋ยวเราคน ให้เข้ากัน ขนาดใส่ นมไปนิดเดียวนะ ยังเหลวเลย นี่ครับ คน ให้มันเหนียวเหนียว ให้มันแบบตัวช็อกโกแลตที่มันยังไม่ละลายอะค่ะให้มันละลาย นี่เลยครับ ลักษณะมันจะเป็น เหนียวเหนียวแบบนี้เนาะ แล้วตั้งทิ้งไว้ให้มันอุ่น ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาทำตัวเนื้อเค้กกันต่อครับ ตัวนี้เค้กเป็นแบบนี้ใช่ป่ะนี่ที่เราบดไปแล้วเราครีมที่มีเหลือเมื่อกี้ที่เราดึงออกมา เทใส่เข้าไปได้เลยครับ สูตรนี้ยังไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มเลยนะเพราะว่าตัวครีมมันหวานอยู่แล้ว แล้วก็ นี่เลยครับต่อไข่ หนึ่งฟอง ใส่เข้าไปเลยเพียบ ใครที่มี hand mixer หรือมีตะกร้อมือครับใช้น้ำตีในขั้นตอนนี้ได้เลยนะมันจะเร็วขึ้น คนให้เข้ากันครับตีเข้าได้อยู่กับตีไข่กับครีมแล้วก็แป้งเนี่ยให้มันเข้าก่อน ถ้าใครที่ชอบหวานกว่านี้ใส่น้ำตาลหรือใส่นมข้นใส่อะไรตรงขั้นตอนนี้ได้เลยนะ คน ให้เข้ากัน เห็นไหมครับมันก็จะดูแบบข้นๆอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็เติมนมช็อกโกแลต ทีละนิดนะ เพราะถ้าเติมเยอะมันจะเหลว หรือถ้าใครขี้เกียจเลยนะโอริโอ้ทั้งชิ้นเมื่อกี้ เอามาใส่นมใส่อะไรค่อยๆคนให้ละลายก็ได้แต่เสียเวลามาก เนี่ยครับ คนขนาดคนอย่างเงี้ยขนาดบดแล้วนะยังต้องมากดบี้บี้ต่อยนิดนึงเพื่อให้แบบ ให้มันละลายเนื้อเป็นครีมเป็นเข้ากันนะครับ คนด้วยกดบี้บี้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าใครมีเครื่องปั่นนะ ที่จะบอกว่าตอนนี้ที่ไม่ใช่ถุงซิปอะ ขั้นตอนนี้ตัดได้เลยโคตรเร็วเพราะว่า มันจะคนผสมกันปุ๊บแล้วใช้ได้เลยครับ นี่เลย อันเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ แต่เนื้อก็จะลักษณะคล้ายๆกับแบบเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะ เป็นเนื้อครีมครีมหน่อย พยายามกดบดไอตัวที่เนื้อโอริโอที่มันไม่ละเอียดอะครับที่เป็นก้อนอะให้มันละลายให้มันอะไร ให้มันละเอียดมากที่สุดที่ทำได้ แค่นี้เอง เห็นไหมสูตรนี้น่าจะได้สัก2ถ้วยนะ เนี่ยครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเราเทใส่พิมพ์กัน สูตรนี้มันจะไม่หวานนะมันจะขมๆเข้มข้นหน่อย หนูเลือกใช้เป็นถ้วยฟอยล์นะครับเพราะมันแกะออกง่าย ตักใส่ถ้วยสักประมาณครึ่งหนึ่งอยู่เลอะละ ทิชชู่อยู่ไหน นี่แหละครับ ใส่ไปสักครึ่งถ้วยนะ อันนี้ต้องอบนานหน่อยเพราะเมื่อกี้ลืมกดวอร์มเตา นี่เลย ครึ่งถ้วยก่อน แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตที่เราละลายไว้ช็อกโกแลตบาร์ เมื่อสักครู่ที่เราคนให้อุ่นๆนะครับ เทลงไปตรงกลางเลย เทไปตรงกลาง เห็นไหมครับมันจะมีความต่างนิดนึง ใส่ไปเยอะหน่อยก็ได้ครับสัก2ช้อน มากหน่อย3ช้อน แต่อย่าใส่เกิน3ช้อนนะ เดี๋ยวมันจะหนักจนทำให้ตูดทะลุ เสร็จปุ๊บเราก็โรยช็อกโกแลตเนื้อแป้ง ขึ้นไปปิด หน้าให้หมดครับ นี่เลย แค่นี้ครับ แค่นี้ปิดให้มิดเลยนะครับ แล้วก็ใส่ในหม้อทอด เว้นขอบด้านบนไปนิดนึงนะ ไม่ต้องเว้นขอบด้านบนไปนิดนึง ไม่ใส่จนเต็ม นี่หยกฟางใส่หม้อทอดแบบนี้ วางตรงกลาง เลือกอุณหภูมิที่160องศาครับ ใช้เวลาประมาณ10นาที ลืมเสียบปลั๊ก โอเค เริ่มละ160องศา10นาที เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าออกมามันจะลาวาไหมเค้กจะฟูหรือเปล่า รอให้เครื่องทำงานก่อน ตอนนี้ใกล้เวลา10ครบ10นาทีแล้วนะครับหยกเตรียมอีกถ้วยไว้แล้ว เหมือนที่บอกว่าเมื่อกี้ สูตรนี้ทำได้2ถ้วย เดี๋ยวรออบถ้วยนี้เสร็จก่อน ลุ้นมากเลยอะว่าเค้กจะฟูไหม เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ผงฟูหรือไม่ใส่เบกกิ้งโซดาอะไรพวกนี้นะ แต่น่าจะฟูแหละ เพราะหยกว่ามันเหมือนตัวเนื้อโอริโอ้อะมันคงใส่อะไรบางอย่างนะ ผมไม่เห็นหน้าตัวเองเลยเว้ย ลุ้นกันดีกว่า ใกล้เวลาแล้ว นี่อวดก่อนเพิ่งซื้อจานมาใหม่ จานน้องแมว น่ารักเชียว ซื้อจากแถวออฟฟิศมา โอ้ยลุ้น อย่าขายหน้านะ จ้ะน้องเค้ก ถึงแล้ว โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย นี่ทำครั้งแรกนะ อุ้ยเค้กฟูจนแบบ มันต้องลาวาดิ ดูดิ ทุกคนเห็นไหม มันพุ่งออกมาข้างบนเป็นปุดๆเลย เค้กฟูมากเลย จะเอาออกมายังไงอะน่าจะร้อนมากแน่เลย สั่งที่คีบแบบใหญ่ๆ เหมือนของในที่เชฟเขาใช้กันอะ จากใน Shopee มาแล้วแต่ของยังมาไม่ถึง ปิ๊บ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 โอเค เดี๋ยวเราวางชิ้นที่2ก่อน แสดงว่าเวลา10นาทีใช้ได้ เค้กฟูเชียว อบชิ้นนี้ก่อนนะครับ10นาที โอเค เดี๋ยวขออวดก่อน นี่ทุกคน ลาวาเค้ก โอ้แล้วชาม เค้กฟูดีนะครับ แล้วก็ นุ่มๆดี เดี๋ยวขอคว่ำแล้วก็จิ้มดูความลาวาดีกว่าว่าลาวาไม่ลาวา หมุนมือเลยอ่ะ คว่ำเลย จะร่อนไหมวะ เวิร์บ นี่เหมือนเค้กหรือเราเอาเค้กตามร้านเลยเห็นป่ะครับ สวยงาม ความน่า ตื่นเต้นตอนนี้ก็คือเหมือนแบบอารมณ์เหมือนมาสเตอร์เชฟเลยอะที่เชฟป้อมจะถัดว่า ถ้าไม่ลาวาตกรอบนะคะ เราหั่นเลยนะครับลุ้นมากหั่นครึ่งเลย ปึ๊บ คน ดูดิ ลาวาไหลเยิ้มเอ้ย เย้ perfect อ่ะโคตรดีใจอ่ะ เห็นไหมครับ ไม่ทะลุตูดด้วย ออกมาอย่างดีขั้นตอนต่อไปที่สำคัญที่สุดในการทำขนม ชิมแต่นี้ร้อนจี่เลย ชิมก่อน ซอสชิม เข้มข้นครับด้วยช็อกโกแลตนมช็อกโกแลตลองไปทำกันดูนะครับง่ายๆด้วยโอริโอ้ไข่ไก่นมช็อกโกแลต แล้วก็ช็อกโกแลตบาร์ยี่ห้อใดก็ได้ที่เราชอบถ้าชอบขมไม่ชอบหวานก็เลือกพวกเป็น dark chocolate มาทำนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ลองทำแล้วเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์มาคุยกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้อยู่ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายลาวาเค้ก